ครับ เพื่อทำขื่อนะครับนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง rectangle เหมือนเดิมนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ เริ่มที่จุดนี้นะครับ ลากนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับกำหนดขนาดจุดศูนย์หกเหมือนเดิม นะครับจุดศูนย์หกคอมมาจุดศูนย์หก นะครับ enter ใหม่นะครับ ครับจุดศูนย์ หกนะครับ คอมมา จุด ศูนย์ ครับต่อมาเราก็จะมาสร้างค้ำยันนะครับ เราก็มาใช้คำสั่ง rectangle เหมือนเดิมนะครับสร้างสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมานะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับกำหนดขนาดจุดศูนย์หกนะครับ คอมมาจุดศูนย์หกนะครับ enter นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับมันเล็กๆนะครับขยายขึ้นนะครับนี่นะครับ มันเล็กๆนะครับ ทีนี้ เราก็ต้อง ดับเบิลคลิกนะครับให้ขึ้นสีน้ำเงินจากนั้นก็ทำการ make group เช่นเคยนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดเข้ามานะครับเพื่อที่จะสร้าง นะเป็นค้ำยันขึ้นมา เราสูงสักหนึ่งเมตรนะครับ กดหนึ่ง enter นะครับ อ่านี่คือหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร นะครับได้มาอย่างนี้แล้ว นะครับ เราก็จะ move นะครับ ค้ำยันตัวนี้นะครับขึ้นมาตั้งไว้บนที่ หัวเสาข้างบนนี้ก่อนนะครับตั้งบนข้างบนนี้ก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับตั้งไว้อย่างนี้ก่อน นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะใช้คำสั่ง rotate นะครับก็คือหมุนนะครับ หมุนให้ค้ำยันตัวนี้นะครับมันเอียงนะครับเอียงไปทางแกนเขียวนะครับไปทางแกนเขียวนี้นะครับ มาก็มาคลิกที่คำสั่ง rotate นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็มาหาจุดอ้างอิงนะครับจุดอ้างอิงขยายขึ้นนะครับเราจะใช้จุดนี้ เป็นจุดอ้างอิงนะครับต้องทำให้เป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับเป็นสีเขียวแล้วนะครับกด ลูกศรซ้ายนะครับที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นก็ นะครับเลื่อนขึ้นมานะครับตามแกน คลิกนะครับไม่สุดก็ได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆ นะครับค่อยๆนะครับเอียงเท่านี้ก่อน นะครับเอียงเท่านี้ก่อนนะครับ จากคำสั่ง rotate ก่อนนะครับ ครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับทีนี้เราก็จะปรับ ปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับสีเขียว กด หัวลูกศรซ้ายนะครับที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับคลิกนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆปรับลงมาครับค่อยปรับลงมานะครับค่อยๆปรับลงมานะครับประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับตำแหน่งนี้เคลื่อนนะครับ ให้เคลื่อน แล้วก็ย้ายนะครับย้ายเข้ามา ย้ายเข้ามาให้อยู่ใน จุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางนะครับ ครับเราก็ได้ค้ำยันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับค้ำยันขึ้นมาแล้วนะครับต่อมาเราจะมาสร้างฝั่งด้านนี้บ้างนะครับเราก็ Copy เอาจากตัวนี้เลยนะครับ ก็มาที่คำสั่ง move นะครับ มา คลิกนะครับตรงนี้แล้วก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็ย้ายมานะครับฝั่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้คำสั่ง rotate นะครับใช้คำสั่ง rotate หมุนในแนวแกนเขียวเหมือนเดิมนะครับแกนเขียวเหมือนเดิม นะครับ หมุนขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะครับ หมุนขึ้นไป นะครับแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับกลับมาใช้คำสั่ง move นะครับ นะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับแล้วก็มาใช้คำสั่ง rotate นะครับ ปรับอีกทีนึงเห็นไหมครับ นะครับมันใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับปรับลงมานะค่อยๆค่อยๆปรับลงมานะครับ ปรับลงมานะครับ ครับนะครับวางนะครับ วางนั้นเราก็มา ใช้คำสั่ง move นะครับอาจจะ ดันตัวนี้เข้ามาข้างในนิดนึงนะครับลองขยายเข้ามานะครับ นะครับ ขยับเข้ามาข้างในนิดนึงก็ได้นะครับ ครับ นี่นะครับ ลองปรับ มุมมองดูนะครับว่ามันมันเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ นะครับมันเข้ามาอยู่ข้างในไหม นะอ่าถ้ามันล้นอยู่อย่างนี้นะครับถ้ามันล้นอยู่อย่างนี้เราก็ใช้คำสั่ง move นะครับปรับเข้าไปนะครับมาคลิกที่จุดนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงจุด end point แล้วนะครับก็แสดงว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับกด space bar นะครับคลิกซ้ายหนึ่งทีเห็นไหมครับ เราก็จะได้ค้ำยันมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ อ่ะผมใช้คำสั่ง ยางลบนะครับลบเส้นไกด์ออกนะครับเพื่อให้ดู ง่ายๆขึ้น ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับถ้าเราจะทำ ช่องด้านนี้นะครับเราก็ copy มาเลยครับ copy มา copy มาวางมาวางนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับ